ผมเอารถที่พี่เคยเล่นใน YouTube มาไอ้นัดเดียวพ่องดับอ่ะไอ้15 cm อ่ะ
หูจะแตก <laughs> ใจเย็นน้องค่อยๆพูดนะครับอย่าพูดดังนะ
โอเค
พี่หูจะระเบิดกัน <laughs> ไม่พูด <laughs> อะไรไม่รู้ หูจะแตกเอาโอเคน้องเจนสวัสดีครับว่าไงวันนี้อยากจะเล่นอะไรจัดมาครับ
อาเขตอะพี่โอเค
ไม่ลองเล่นแบบ realistic ดูมั่งอะรู้จักป่ะ
ลองเล่นแล้วก็แบบหัวร้อนหน่อยอะพี่
เออเฮ้ยแรกๆก็เป็นงั้นแหละแรกๆมันจะหัวร้อนหน่อยเดี๋ยวครั้งต่อไปก็ชินพี่ก็เป็นเมื่อก่อนเนี่ยแรกๆก็อย่างนั้นแหละ
โอเค
เป็นเหมือนกันหมดน้องสนใจไปแบบไปโลกอนาคตไหมเคยเห็นบ้างไหมแบบพวกแบบรถถังโลกอนาคตที่มันไม่ใช่ไอ้2077ในอีเวนต์นี่นะหมายถึงแบบว่าในเกมเนี้ยเคยอ่ะ
เคยเคย เคยเห็นอยู่
แล้วได้เคยสัมผัสไหมได้เคยเข้าไปลองไหมพี่พาไปได้นะสนใจไหมเดี๋ยวพี่ขึ้น time machine แล้วพุ่งไปด้วยกันเลยเอางี้น้องเจนพี่จะพาไปโลกอนาคตนะแต่ว่าต้องเล่นในโหมด
เนี่ย
realistic หรือโหมดสมจริงเพราะว่าถ้าเกิดเล่น arcade อ่ะมันจะแบบอีลุงตุงนังเข้าใจไหมเขาเห็นเองเขายิงปุ้มทันทีเลยแต่ไอ้โหมดนี้เองยังพอแอบแอบเนียนๆได้ไงเข้าใจป่ะ
อืมเข้าใจ
สนใจป่ะ สนใจไหม
ก็ได้
โอเคงั้นไปเที่ยวโลกอนาคตกัน
ผมว่าคนอื่นน่าจะตกใจว่าทำไมผมไม่มาอยู่ในแรงนี้
เขาจะด่าพี่เลย <laughs> ประมาณว่า
ผมหาวิธี
มึงเอารถปู่มาทำไม <laughs> นะน้องเกิดยังไง
เอ้ยมีเครื่องบินเจ็ตให้ด้วยเหรอ
มีหมดนี้มี
สกายแอร์คราฟมีด้วยเหรอพี่
หมดนี้มีเครื่องบินมีเครื่องบินเจ็ตมีเครื่องบินอะไรให้ทุกอย่าง
แต่ที่แน่ผมไม่รู้วิธีใช้เครื่องบินเจ็ต
ใครมันยิงพี่วะเมื่อกี้
โอ้พระเจ้า พระเจ้า
นี่แน่ตัดปืนกันเลยมึงไงยิงกูจังโอ้โห
มันเป็น
ซ่อมเสร็จทานป่ะไปแล้วเอ้ยเอ้ยไอ้พวก sniper เอ้ยน้องเจนหวัดดี แคนอะไรเนี่ยแคนนักมวยเหรอ
สวัสดีพี่
ล็อกกี้
ไม่รู้เหมือนกันอะ
แคนนักมวยเหรอ
ผมเข้ามาผม
เฮ้ยหวัดดีปู่มาทำอะไรในนี้ ฮัลโหล ปู่ครับ หวัดดีครับ
ครับ
ปู่มาทำอะไรใจเย็นปู่ตามมานี่
สวัสดีครับสวัสดี
เร็ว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 ตามมา ตามตูดมาตามตูดมาเดี๋ยวจะพาปู่เข้าเมืองน้องมานี่ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าเมือง
โอเคนะพี่
เดี๋ยวพี่จะพาเข้าเมืองหลบเข้าไปในเมืองเว้ย
พี่จะพาไปดูของดีเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวมันอาจจะมีแบบว่าอะไร
ของดีใช่ไหมเนี่ย
มันอาจจะมีอะไรบินมาจากบนฟ้าก็ได้นะใครจะรู้ เฮ้ยปู่ เร็วๆดิ โอ้ช้าจังเลย ขวามีขวามี
อ๋อ
โอเคขวาแตกขวาแตกโอ้น้องใจเย็นเสียงน้องไม่น้องแตกมาก
เห็นแล้ว ลงแล้วลงแล้ว ใช่มันแบบไม่อันนี้ซื้ออันนี้ประมูลนะพ่อประมูลนะ
แตกแตก แตกแตกหนักมาก หูจะแตกอะพี่
นั่นนะพี่ตรงนั้นนะ
ปูมก็ให้นี่ไง
ผมยืนเปิดดีไหมนะ
เฮ้ยดียังรอดอยู่เนี่ยไม่น่าเชื่อ มันน่าจะมีไอ้เอ้ยเดี๋ยวน้องใจเย็น ก
เดี๋ยว
ด
เกมค้างเกมค้างเกมค้าง
ข้อที่หนึ่งในการขับรถถังห้ามขับจี้ตูดกัน
เกมผมค้างอ่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เกมค้างอะแค่นี้ก็ค้างเลย เอ้ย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 มันมีหลบมันมีแอบแซบในนี้ตัวหนึ่งนี่หว่า
ตัวแล้วตัวแล้ว
มันมีแอบแซบยิงดิยิงถึงไหม
น่าจะเห็นผลแล้วล่ะ
ยิงไหมยิงไหม
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เฮ้ยเอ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 ้ยพอมเฮ้ยกระสุนที่หายเชี่ยแล้วโอ้โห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 เกือบแล้วเพื่อน
พี่ระวังพี่ระวังส่วนใหญ่
โอ้โห ไอ้โกดเชลกระสุนหาย เฮ้ย
หายแล้ว
ไอ้น้องรอดว่ะเฮ้ยสุดยอดว่ะ รอดได้ยังไง
ตอนนี้เกมผมค้างอยู่เลย
นิ่งไปแล้ว
นิ่งไปเลยพี่
โลกอนาคตทำนิ่งไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเล่นเลทปกติอย่างที่น้องมีดีกว่า ยังพามาเที่ยวกันนั่นแหละ
พี่เล่นรถถังอะไรพี่
ก็รุ่นเดียวกับที่น้องเล่นนะ
ไทเกอร์ H1 ใช่ไหม
น้องรู้เปล่าว่าชื่อเต็มคันนี้มันเรียกว่าอะไร
จำไม่ได้เหมือนกันนะพี่
อยากรู้ว่ามันชื่อว่าอะไรมันเรียกว่าไง
อยาก
มันชื่อว่า Panzerkampfwagen 6 Tiger Ausführung H1 Tiger 1
ทีเกอร์
รุ่น Henschel
ผมดูคลิปที่พี่บอกเรียกว่าพูดชื่อรถถังเยอรมันอะพี่ลองดูแล้ว
เป็นไงบ้าง
สับ โอเคเลยพี่
โอเคเลยใช่ไหม
บางคันผมก็รู้จัก
ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม <laughs> โอเคเลย
ฟัง ผมฟังทุกเรื่องพี่
ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> พูดเยี่ยแล้ว
เอา รถถังอะพี่
ใช่ Panzer แปลว่ารถถังหรือยานเกราะถูกต้อง Panzerkampfwagen ก็แบบcombat vehicle อะไรอย่างเงี้ยแบบว่ายานเกราะต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ผมตอนที่ผมเรียนวิชาเลือกพี่ผมอ่านออกเสียง A ถึง Z ได้แล้วพี่
เป็นภาษาเยอรมันแล้วนะ
ใช่
ไอ้เฟี้ยวไหนอ่านให้ฟังหน่อยดิ
R B C D A F G H I J K M N O Q R S T U V อะไรต่ออะไรเนาะ X Y Z U T
ก็ถูกแล้วแต่ว่าหลังๆนี่เริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> เมื่อกี้ ยังแบบว่าภาษาอังกฤษอยู่ไอตัว V กับตัว W เอ้ยซ้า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 ย
เอ้ยโดนยิงโดนยิง
ไอตัว V กับตัว W อ่ะมันอ่านว่าเฟลเฟลกับ V ตัว V กับ W อะเฟล V ตัวยิงเหรอ่ะใช่ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายเออ
มันยิงมาจากไหน เมื่อกี้ผมโดนเมื่อกี้ผมโดน
น่าจะอยู่บนป่าแถวๆนี้แหละไม่รู้อะถอยมาก่อนมา ถอยก่อนเรายังไม่เห็นเขาเราถอยก่อนเขาอาจจะเป็นรถสเกลหรืออะไรสักอย่าง มาอยู่แถวๆนั้น อาจจะมาแบบมา spot มาสอดแนมเราเอ้ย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 มันน่าจะทางนี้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 มีคันนึง
อันนี้ผมแตกเลย
ทางนี้ทางนี้นี่พี่เห็นคันนึง น่าจะประมาณ โดน Hellcat มันคือ Hellcat มันคือ Hellcat
ไม่ตายพี่ตาย
มันไม่ตายมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บประมาณเมื่อกี้เนี่ยที่พี่เห็นเนี่ยจุดเหลืองๆที่พี่ mark
พี่มาไปไหนอะพี่
มันต้องไปตั้งค่าเดี๋ยวพี่ตั้งให้เดี๋ยวพี่ช่วยสอนตั้งแต่ว่าตอนนี้เล่นกัน เออเพื่อนสวยโอ้โหอะไรวะแม่งมันเกิดมามันยิงโดนเลย <laughs> แม่นชิบหายเลย สุดยอดไป โอเค
ไปจุดสี่ไหมพี่
ไปค่อยๆเคลื่อนพล
300
โอ้มันโอ้โหมันโดนพี่ยิงโดนหินวะมันอยู่หลังหิน
โดนโดนตัวนึง
ขวาขวาเชอร์แมนจัมโบ้เข้า
โอ้แตก ผมโดนที3 4 5 ตาย
เชอร์แมนพังเรียบร้อยมึงจะ fury ใส่กูไอ้
รางผมแหกอะพี่
เอ้า โอ้ยพี่โดนลุม มีคนพยายามจะ fury ใส่เหรอ อย่า fury อ่ะ อย่า fury กูเหรอ ฮะ
พี่ระหว่างแพนเตอร์ไทเกอร์ทีกับแพนเตอร์ทีอะไรดีกว่าพี่
โอ้โหไม่เข้า what the fuck
เพราะผมเห็นแล้วทางขวาพี่เป็น โดนเป็น
โอ้ยพี่โดนลุม จีรัตกังฟู เอื้อพัง ไอหมอนี่มันเชื่อมันก่อนหนามากหรือไงวะเนี่ยฮะใช่มันก่อนหนา
เครื่องบินมันเอาเครื่องบินฝ่ายตัวเองยิง
แต่ก็สู้กูไม่ได้
ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยเชอร์แมนไม่คันนึง น้องรถน้องอ่ะ ยิง
เห็นแล้วทางซ้าย
นัดเดียวนี่มันขี้แตกเลยนะ ใช่ซ้ายเชียร์แล้ว ลาก่อนโลกโอ้โอ้โอ้จบแล้วจบแล้วจบแล้วโอ้จบแล้ว เออ <laughs> แตกยกทีม <laughs>
ผมเอาไอ้ พันเซอร์ คัมส์อะไรนะ IVF2
ถ้าน้องเรียนเรื่องตัวเลขมา 4เนี่ยภาษาเยอรมันจะอ่านว่า vier ไอตัว IV เนี่ยคือ4เว้ย มันหมายถึง4 Panzer 4
นาย เลข3 drei เลข3 drei ใช่ปะ drei
ใช่ตรายเรียนเรื่องตัวเลขมาป่ะ
เรียนผมเรียนโรงเรียน
พอท่องได้ป่ะลองท่อง1 ถึง 10ให้พี่ฟังหน่อยดิ
I die ไอ I 2อะไรวะ
สวายสวาย
I Y die เฟีย ฟุบ
อะไรนะฟึบ
ไออะไรนะเลข5พี่อะไรนะฟุ้ง
ฟึมเออหกอะเนี่ย
ซีเว่น
เฮ้ยสี่เป็นเจ็ดเฮ้ยหกไปไหนฮัลโหล
ไม่ใช่ เลขจำไม่ค่อยได้แล้ว
หกหกอะคล้ายๆคำว่าเพศสัมพันธ์เนี่ยในภาษาอังกฤษอะ
ฮะ
ไอ้นี่ไงเออเซ็กซ์เออเซ็กซ์
เล็ก
เซ็กซ์ใช่
ซีเว่น
seven แปดแปดแปด
จำแปดจำไม่ได้น้อยน้อยคือเก้า
แปดแปดไอ้นี่ไงอ่ะ
อัก
ใช่แปด
อัก นอย
nine 9 10อะ
เทน
เซนเออนั่นแหละเยี่ยมเก่งมาก
แรงสูงสุดในเกมนี้เท่าไหร่นะพี่ลืม
100ไง100
ไม่แรงรถถังอะพี่
สูง แรงรถถัง 7ตอนนี้นะ7สูงสุดคือ7 ใช่สูงสุดคือ7
สูงสุดเท่าไหร่นะ สูงสุด
ใช่
เพื่อนผมมีเจ็ดหมดแล้ว
ก็คือ modern นะเอาง่าย
อืม
modern
เครื่องบินมันยิงเอาเครื่องบินตาย ตอนนี้ที่เยอรมันกี่โมงแล้วพี่
ตอนนี้ 11:02 น อีก1 ชั่วโมงจะเที่ยง
พี่ไปเยอรมันตั้งแต่ตอนไหนอะพี่
พี่มาที่นี่ตั้งแต่ปี 2016 ตอนนั้นประมาณอายุ15เกือบจะ16แล้ว
อ๋อคศนึกว่า
คศ
คศสอง
ใช่
ผมเกิดคศ2007อะพี่
จะเราเองห่างกับพี่7 ปีเพราะว่าพี่เกิดปี 2000 พอดี
ผมเคยไปตั้งโปรไฟล์รูปใน Facebook เป็นฮิตเลอร์พี่แล้วมันแบน16 วันเลยพี่
แล้วรู้ไหมทำไมถึงตั้งอ่ะรู้แบบว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง
รู้รู้ผมจริงๆนะพี่ ผมชอบฮิตเลอร์ครับ
ชอบเพราะอะไรอ่ะทำไมถึงชอบฮิตเลอร์
แบบเท่ดี
เท่ดีแล้วรู้ไหมว่าเขาทำอะไร
รู้ฆ่าชาวยิวพี่รู้
แล้วอะไรอีก
ทำสงครามโลกครั้งที่สอง
แล้วมันดีไหม
ใหม่
เออแล้วทำไมถึงชอบ
แต่ที่แน่ๆผมรู้ก็คือฮิตเลอร์เลี้ยงหมา
แล้วตอนใกล้จะจบสงครามฮิตเลอร์ทำอะไรกับหมาของเขา
ไม่รู้หมาน่าจะตายก่อน
ใช่แล้วหมามันตายเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ฮิตเลอร์เอายากรอกปากมันเนี่ย
จริงเว้ย
ไอแคปซูลไซยาไนด์อ่ะ
ให้มันตายตามใช่ไหม
ถ้ากัดปุ๊บอะตายห่าทันทีไงฮิตเลอร์เอายาตัวเนี้ยยัดเข้าไปในปากหมาเขาแล้วก็
โอ้โห
ให้หมามันกัดกึกแล้วเอื้อ
โหดเกิน
ใช่แล้วก็เดี้ยงไปเลย แล้วต่อมาเขาก็เอามั่งเขากัดก่อนกัดเสร็จปุ๊บยิงตัวตายอีกทีเออกัดแล้วก็ปุ้ง แล้วตอนนี้เป็นไง ยังยิงยังอยากจะตั้งเป็นฮิตเลอร์อีกป่ะ
ไม่อะ
ไปแล้วใช่ไหม
มันโดนแบนแน่
เออ
อาจจะโดนแบนถาวรเลยอะพี่
ก็แนะนำแล้วน้องเป็นไปได้ก็ลองไปศึกษาเรื่องของเขาดีๆดูแล้วจะรู้ว่ามันฮิตเลอร์เป็นดาบสองคมพูดอย่างนี้ไม่มีเขาประเทศก็ไม่เจริญแต่กลับกันเขาก็ก่อสงครามด้วยเป็นอาชญากร
แต่ผมว่าคนที่แย่กว่าฮิตเลอร์น่าจะเป็นผู้นำเขมรแดงมากกว่าพี่
มีเยอะไอ้พวกอะไรแบบเนี้ยในสมัยก่อนอะนะ เยอะแยะถ้าลองศึกษาเรื่องของพวกเขาดูดีๆอาจจะรู้ประวัติศาสตร์มีไว้ให้ศึกษาครับแต่อย่าไปเห่ออย่าไปอะไรมากแค่นั้นเอง อืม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 
เพลงนี้เป็น
อืม อืม
อะไรนะเพลงอะไร
อืม อืม คือไอ้เพลงเนี่ยจริงๆแล้วมันอ่านว่ามันอ่านว่า
ไอเพลงไอเป็น รถถังอะ
Panzer Lead Panzer Lead แต่ว่าคนไทยเขาจะเรียกกัน Panzer Line Panzer Line <laughs> ไม่ใช่นะฮะ
ฮัลโหล
ไม่ใช่ Line นะฮะ Lead นะฮะ
ครับ
Lead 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 Panzer Lead
มีแต่เจน15มีแต่ของเจน15ไม่รู้ตอนนี้จะนั่งอยู่บนอัดคลิปกับพี่เขาอยู่
เอ้ยทำคลิปทำคลิป
ใช่ไม่อัดคลิปพี่เดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
ใครแม่โทรมา
แม่บอกว่า เออจริงๆวันเสาร์กับอาทิตย์ผมเรียนพิเศษตอนบ่าย 3แต่เห็นในไลน์บอกว่าไม่มีเรียนก็คิดว่าไม่มีเรียนพอสุดท้ายแม่เปิดดูไลน์ว่ามีเรียนแม่ก็เลยจะลาให้อันหนึ่ง พอดีผมเพิ่งสอบเสร็จเมื่อวันศุกร์เอง
ปิดเทอมแล้วสิใช่ไหมที่ไทย
ใช่ อีกเดือนเดียวเอ็นเดือนเดียว
ปิดเทอมแล้ว เดือนเดียวก็ยังเดียวเดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้ายมันมีอยู่
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
มันตายแล้วมันตายแล้ว
มันก็มันเสร็จแล้ว
มันเน่าแล้ว ข้างบนมีคนมาแคป
ผมลองโหลดเกมผมลองโหลด
อ๋อไม่ใช่เพื่อน
War Thunder ใน Steam มาซ้อนทับกับใน War Thunder ที่ผมโหลดมาจากเว็บอะพี่
แล้วเป็นไง
พอผมเปิดใน Steam มันบอกกำลัง copy ไฟล์
กำลัง copy ไฟล์แสดงว่าไฟล์ซ้ำกันเลยนะ แบบโหลดแล้วโหลดอีกอะไรเงี้ย ขวา
แบบโหลดเห็นผมลองไป
เชอร์แมน
จริงๆอะผมเคยเล่นกับพี่อีกคนนึงแต่คนละช่องของพี่อะ
ด้านขวา ช่องอะไร
ช่องสกายอะไรอะ
สกายสกายไหน
TH อะไรน่ะ ก็มันตายละพี่ยิงใช่ปะ
ใช่ยิงตรงช่องปืนกลมาในคันนั้นนะมันไม่ได้หนาอะไรหรอก
เป็นช่องของที่แบบเขาเล่น War Thunder พี่
ช่องใครชื่อสกาย
แบบ
สกายทีวีอ่ะ
เออเป็น ส ซันซันสกินอะไรนะสกินสไปอะพี่
สกินสไป เดี๋ยว
เออเขาเล่น War Thunder พี่
หน้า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 
ไม่สกายเฉยๆพี่
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้าข้างหน้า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 อ๋อมันไปอ้อมฝั่งนู้นกันไปอ้อมฝั่งนู้นกัน โอ้มันไปอ้อมเยอะมากอ้อมเยอะมาก
สอยหลังดีไหมพี่
สอยแม่มเลยนี่ไง <laughs> อ้อมเยอะมากอ้อมเยอะมาก โอ้ยแม่พี่โทรมาแป๊บนึง
มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฮัลโหล
พี่เมื่อกี้มันจะมีไอเชอร์แมนมันจะยิงพี่ผมยิงสอย
ใช่พี่
หน้าก่อนอ่ะ
ใช่ดีมากพี่เห็นแล้ว
มันตายเลย
ดีมากคอมมานดัน
น่ะคันนั้นอะคันนั้นอะคันนี้
ใช่ใช่พี่เห็นแล้วล่ะ น้อง น้องเจน
ครับ
แล้วสรุปไอช่องเนี่ย <laughs> มันชื่อช่องอะไรพี่ยังคาใจอยู่สกายทีวีอะไรวะ <laughs> สกายไหนวะ
ช่องก็ชื่อว่า SANKIN SANKIN
S A N S A N San K I N เซนกิน
สกิน STRIKE
เดี๋ยวจะลองไป search ดูช่องไหนวะ
เขาเป็นคนไทยพี่
คนไทยโอเคโอเค
อืม
เดี๋ยวไปกด subscribe ไหม Yes! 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 Okay.
พี่อยู่ในเมืองอะไรพี่มิวนิกปะ
ไม่ไม่ไม่เมืองคนรวยเมืองคนรวยเมืองเนี้ยอยากรู้ว่าเมืองพี่อะเมืองคนรวยยังไง
เออในหลวงใช่ไหม
ไม่ใช่บ้าเลย <laughs> ในหลวงเกี่ยวอะไรอะฮัลโหล นู่นปล่อยเขาไปเขาอยู่ทางใต้นู่น ปล่อยเขาไปอย่าไปยุ่งกับเขาแต่เมืองพี่อะคนรวยเยอะนะบอกกัน
ที่ไหน
รู้ป่ะทำไม
ไม่รู้
เพราะว่าเมืองพี่อะหลายบาท
หลายบาท
ใช่เมืองพี่ชื่อลายบักไง
อ๋อ เจอละ
ใช่ไหมหลายบาท
ใช่
<laughs> เก็ตไหมเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เออเป็นคนรวยไงหลายบาท
แล้วหนูที่ว่าเห็นระเบิดลง
โอ๊ย อุ้ย เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยใครทิ้ง
ใช่ไหมเมื่อกี้ระเบิดใช่ไหม
ระเบิด
ระเบิดลง
ระเบิด ระเบิด
ไม่ได้
แยก
ทำไมเรารอดวะ
ไอ้เครื่อง P47 จีน เครื่องบินก๊กมินตั๋งไง อืม
เอาคนขับตาย ช่วยด้วยโดนยิงสองทางโอ้ระเบิด พี่ ผมโดนยิงสองทางทีขวา ผมเข้านั้นเลย
อืมพี่ล้างแค้นอะไรละ
คนขับ
พี่ล้างแค้นอะไรละ <laughs> ง่ายๆ easy เป็นไงครับน้องรู้สึกไงบ้างวันนี้
สนุกดีสนุกสนุก
สนุกดี
จ้ะแค่นี้ก็พอใจแล้วพี่
ได้ข่าวว่าอยากได้ของขวัญวันเกิดจากพี่อะ
ก็ของขวัญวันเกิดจากพี่ก็คือได้เล่นกับพี่นี่แหละ
โอเคอันนี้พี่ทำให้เรียบร้อยแล้วนะนี่คือของขวัญจากพี่ขอให้มีความสุขครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงโตไปเป็นคนดีของสังคมคุณพาคุ้มครองอายุยืนเป็นหมื่นปีมีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ สาธุ
สาธุโอเคไว้เจอกันใหม่เนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่